สวัสดีค่ะพี่น้องมาพอกันอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้อง พี่ลูกตาลนอนหลับแล้ว เอาความน่ารักพี่ลูกตาลมาฝากค่ะมื้อนี้ พี่ลูกตาลเขานอนหลับแล้วค่ะ พี่ลูกตาลนอนหลับแล้ว มีตังเขาขึ้นที่นอนใหญ่แล้วนะเขาขึ้นที่นอนข้างบนแล้ววันเนี้ย เขาขึ้นไปนอนอยู่เทิงแล้วมื้อนี้นะเขาขึ้นที่นอนใหญ่แล้วลูก มีตังหมาอ้วนนะ แล้วแต่พี่ลูกตาล นอนหลับหายใจดังขนาด พี่ลูกตาลกับที่นอนของเขานั่นแหละเหมือนเดิม เขาชอบที่นอนของเขาคน ความน่ารักพี่น้องความน่ารักของเขา ใส่เสื้อแล้วนอนสบายอุลา นอนสบายอุลาเขาแล้วว้ายจับไม่ได้จับไม่ได้ นั่นนั่นนั่นมากเอาแขนเข้าไปในเสื้อนี่นี่นี่เอาเข้าไปอีกแล้วนี่นี่ นี่ แขนนี่มากเอาเข้าไปนี่ <laughs> เห็นป่ะนี่เอาแขนเข้าไป เอาแขนเข้าไปในเสื้อพอเอาแขนเข้าไปในเสื้อบัดที่นี่ อันเวลาอันสิลุกก็ลุกบ่ได้บัดนี้ เวลาสิลุกมันลุกบ่ได้ มันติดเสื้อบัดเอาแขนออกมาบ่ได้บัดนี้ นี่ล่ะพี่น้องปวด พี่ลูกตาลกับที่นอนของเขาคุณน่ะเอาเขาไปอีกแล้วคุณน่ะ <laughs> ข้างนี้เอาเขาบ่ได้แต่ข้างนี้เอาเขา เอาแขนออกมาลูกเอามือออกมาเร็วๆเอามือออกมาเร็วๆ เอามือออกมา ถ้าหนูเอามือเข้าไปข้างในนี่เวลาหนูลุกแล้วหนูจะลุกไม่ได้ไงลูก <laughs> ความน่ารักของเขาพี่น้อง ความน่ารัก น่ารักของเขา นอนสบายอุลาเขานั่นแล้ว นอนสบายอุลา พี่ลูกตาล พี่ลูกตาลกับที่นอนของเขา พี่ลูกตาลมัก พี่ลูกตาลชอบมาก มักนอนที่นอน มักนอนที่นอนพี่ลูกตาลเขามักนอนบนที่นอน พี่ลูกตาลก็ชอบมาก มักนอนในที่นอนสงสัยเพื่อสิสบายตัวเพิ่นเลยพี่น้อง น่าจะสบายตัวก็เลยชอบนอนบนที่นอน ถ้าจะประมาณนั้น สบายตัวเพิ่นก็เลยสิมักนอนบนที่นอนของเพิ่น ความน่ารักของเขาพี่น้อง ความน่ารัก วันนี้หมาอ้วนเขาขึ้นที่นอนแล้ว วันนี้หมาอ้วนเขาขึ้นที่นอนแล้วเขาไม่สนใจแล้วค่ะ อันนี้เขาไม่สนใจแล้วหมาอ้วนเขาขึ้นบนที่นอนแล้ว แล้วพี่ลูกตาลนอนยังอยู่ข้างล่างนะแม่อยู่ พี่ลูกตาลยังอยู่ข้างล่างนะแม่อยู่มีตังค์เขาจนขึ้นที่นอนแล้ว พี่ลูกตาลยังทำงานกับแม่วันนี้ <laughs> ทำงานวันนี้พี่ลูกตาลทำงาน <laughs> พี่ลูกตาลถ่ายคลิปกับแม่วันนี้ โอ้ยเอาออกมาจะลูกแขนน่ะหาพอๆเลย นั่นน่ะเอามือเข้าไป มักเอามือเข้าไปข้างใน อยู่ไหนล่ะไม่เห็นมือเลยทีเนี้ย มืออยู่ไหนมืออยู่ไหน มือพี่ลูกตาลอยู่ไหนแน่ ออกมาแล้ว <laughs> นอนดีๆ ที่นอนของเพิ่น เออ เป็นตาซื้อให้คือหยัง <laughs> พี่ลูกตาลกับที่นอนของเขา <laughs> เออ ความน่ารักพี่น้อง เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้พี่น้องค่ะ เอาความน่ารักของพี่ลูกตาลมาฝากค่ะวันเนี้ย เอาความน่ารักมาให้เบิ่งพี่น้อง นอนในที่นอนของเขา <laughs> เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณทุกการรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย พี่ลูกตาล บ๊ายบายค่ะ นอน